สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยกับทุกสีเสื้อวันนี้ขอคุยกับอินฟลูชื่อดังนะครับพี่ทอมเครือโสภณสวัสดีครับพี่ทอมครับ
สวัสดีจ้ะน้องสวัสดีจ้ะ เสื้อสวยจังเลยขอมาตวงดิ
พี่ทอมขอคุยเรื่อง ได้เดี๋ยวส่งให้เรื่องคลิปหลุดท่านนายกวันนี้โอ้ท่านนายกแบบว่าโดนด่ากระหึ่มบางทีปลาปามถึงว่าท่านนายกเนี่ยเป็นนายกขายชาติเลยพี่ทอมยังไงครับกับคลิปเสียงวันนี้ครับ
คือพี่มองอย่างนี้นะ
ครับ
คนไทยทุกคนเนี่ย เรามีสิทธิ์ไม่ชอบกัน เรามีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน เรามีสิทธิ์ทะเลาะกันเรามีสิทธิ์ทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องอย่าลืมก็คือคนไทยเป็นคนไทยทุกคน และเราต้องรักชาติมากกว่ารักทุกอย่างเลย ท่านนายกผิดพลาดเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวคนไทยเราจัดการกันเองเข้าใจไหม แต่ไม่ใช่ให้ฮวนเซนเนี่ย นะคนที่เลวร้ายกับประเทศชาติมากเนี่ย เป็นคนที่อัดคลิปนี้โดยที่ไม่มีมารยาทเลยนะโดยการที่ปล่อยคลิปออกมาเพื่อจะทำให้ท่านนายกเนี่ยขายหน้าเราต้องไม่ยอมให้ฮวนเซนเนี่ย นะทำให้ ท่านนายกเนี่ยหลุดเพราะเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดท่านนายกหลุดเพราะเรื่องนี้นะก็แปลว่าคนที่ชนะคือเขมรกับฮวนเซนก็แปลว่าเขาทำร้ายประเทศไทยได้ พี่ต้องบอกต้องแบ่งเป็นสองประเด็นให้ได้ก่อน ประเด็นก็คือว่าท่านนายกเนี่ย
อืม
ได้พูดในคลิปจริงไหมแล้วก็ได้ พาดพิงคนอื่นไหมแกก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าแกไม่ได้ทำใช่ไหม แต่ท่านนายกก็พูดชัดเจนว่ามันเป็นเทคนิคในการคุยกับคนที่เขาคิดว่าเขาสนิท
อืมครับ
เขารู้จักเขานับถือ ก็ฝากท่านนายกอย่างหนึ่งเลยกับทุกคนที่ยังให้พี่เนี่ยพูดกับน้องแต่วันแรกแล้วพี่ไม่เคยไว้ใจฮวนเซนเลย
อืม
นะงั้นวันนี้ท่านนายกต้อง take action ทันทีว่า
ครับ
คนไทยคะ ดิฉันนะพยายามที่จะเจรจากับเขาเป็นเทคนิคเจรจาเพื่อให้ทุกอย่างมันดีแล้วนะ แต่เมื่อฮวนเซนเขาใช้คำของดิฉันเนี่ย นะมาเป็นสิ่งที่ จะทำร้ายคนไทยทำร้ายประเทศไทยนะดิฉันจะ take action ทันทีเลยให้มันรู้ไป ฮวนเซนตบหน้าดิฉันฮวนเซนตบหน้าประเทศไทยฉันจะตบหน้าเขมรกลับอย่างแรงเลย ปิดด่าน ส่งคนเขมรกลับไปไม่ต้องส่งของแล้วแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะให้ทหารเราเนี่ยไปตรง ด่านเลยเอาปืนทุกกระบอกนะยิงไปทางเขมรเลย คือถ้าเรื่องนี้ทำให้ท่านนายกตื่นได้สักทีนะ ว่าคนที่เขาไว้ใจเนี่ยคือคนที่ทำร้ายประเทศชาตินะพี่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ สำหรับคนไทยเองก็ควรจะมองให้ถูก ฮวนเซนเขากำลังจะใช้อารมณ์ของพวกเรา เขาอยากให้เห็นคนไทยเนี่ยแตกแยก เขาเลยปล่อยคลิปอันนี้ออกมา ด้วยความหวังว่าเราจะยิ่งทำให้รัฐบาลเราอ่อนแอ ให้อุ๊งอิ๊งอ่อนแอ เพื่อเขาจะได้ชนะในสายตาศาลโลก งั้นอย่าหลงคนไทยอย่าหลงกลฮุนเซนเด็ดขาด เดี๋ยวถ้าเราคิดว่านายกอ่อนแอไม่เหมาะสมนี่เป็นปัญหาของเรา เดี๋ยวเราค่อยจัดการกันเอง แต่ไม่ใช่ฮวนเซนเนี่ย มาจัดการ สิ่งภายในของเรา แทนเรา อันนี้พี่ไม่เห็นด้วยแค่นั้นเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายกไม่อยากจะให้คนเขารู้สึกว่านายกขายชาติหรือนายกเนี่ยเป็นสุเอียกับ ฮุนเซนนายกจะต้องทำอะไรมากกว่าคำพูด
ไม่ไอ้เรื่อง
ใช่ไหมฮะ
คำว่าขายชาติเนี่ยนะพอกันทีไม่มีใครเขาขายชาติไทยได้หรอกนะพี่ก็เบื่อคำนี้จังเลยนะเวลาคนอะไรทำไม่ถูกนี่ก็ขายชาติช่างชาตินะเฮียไม่ประเทศไทยขายกันที่ไหนขายกันที่เทมูกับ
เออ ครับ
Shopee เหรอ แล้วมันจะขายได้ยังไงนะหยุดใช้ให้คนที่ไอ้พวกที่มันใช้คำนี้สักทีบอกว่าใช้สติหน่อยใช่ไหม
<laughs> โอเค
แต่พี่ต้องบอกกันเนี่ยเป็นโอกาสดีของท่านนายก ที่จะให้คนไทยเห็นจริงแล้วมันควรจะเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wake up call นะคือตื่นได้แล้ว ว่าคนที่นึกว่ามีบุญคุณกับคุณพ่อคุณคนที่นึกว่ามีบุญคุณกับใครเนี่ยตัวร้ายคืออะไรเขาเลว น้องจำได้ไหมพี่เคยสัมภาษณ์กับน้องพี่เป็นคนแรกที่บอกเลยว่าเลวก็และสิ่งนี้ทำให้นายกตื่นว่ามันเลวจริง
ใช่
ก็ให้มันรู้สักทีนะพี่อยากชมนะขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยพูดหรือคิดเหมือนแม่ทัพภาคสอง นะ แม่ทัพภาคสองเนี่ยแกก็บอกแกได้คุยกับอุ๊งอิ๊งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ปัญหาระหว่างแกกับอุ๊งอิ๊งคือปัญหาถ้าว่าจะมีปัญหาจริงเป็นปัญหาส่วนตัว แต่ประเทศชาติต้องมาก่อน งั้นสำหรับทุกคนที่กำลังอัดโจมตีอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งอัดอย่าเพิ่งโจมตีจนกว่าเราจะเห็นว่าท่านอุ๊งอิ๊งจะทำอะไรแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าควรจะทำคืออัดฮวนเซนอย่างเต็มที่นะก็สนับสนุนเขา แล้วพอเรื่องนี้จบถ้าเราอยากมาอัดอุ๊งอิ๊งมันเป็นเรื่องของเรามันเป็นเรื่องในบ้านเราคุณจะให้คนนอกบ้านเรามาเขย่า ถ้าพรุ่งนี้นะประชาชนออกกันนะว่าไล่อุ๊งอิ๊งออกไล่อุ๊งอิ๊งออกคนที่นั่งหัวเราะเยาะประเทศไทยคือประเทศเขมรคนจะบอกเห็นไหมฉันทำสำเร็จแล้วฉันทำให้ประเทศไทยแตกแยกกันได้
อืม
อย่า ในประเทศไทยตอนนี้นะไม่มีใครคิดเหมือนพี่อ่ะมีแต่คนคิดว่าอยากด่าอยากอัดอย่างเดียวหรืออยากสนับสนุนอย่างเดียว อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งอัดแล้วพี่ก็ไม่ได้มาสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งนะพี่เพียงบอกช่วยกรุณาสนับสนุนสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือว่าใช้อันนี้เป็นบทเรียนว่าเขมรคบไม่ได้
ใช่แต่กำลังจะบอกว่าพี่ทอมพูดเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไงฮะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยอย่าเพิ่งด่าอุ๊งอิ๊งคือเก็บปากไว้ก่อนตอนนี้หันไปด่าคุณเซนล่อคุณเซนก่อนเอาให้มันจมดินส่วนเรื่องอุ๊งอิ๊งเนี่ยเอาไว้ที่หลังและขณะเดียวกันพี่ทอมก็พูดเตือนสติคุณอุ๊งอิ๊งว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊ง ถือโอกาสเอาวิกฤตนี้มาเป็นโอกาสที่จะสร้างให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องให้คนไทยเขาว่าดูหมิ่นคุณอุ๊งอิ๊งช่วยทำหน้าที่นายกให้สมภาคภูมิใช่ไหมฮะพี่
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยนี่เป็นโอกาสทองเลยเพราะอะไร
ทอมกำลังพูดอย่างนั้น
ถ้าเป็นพี่เป็นอุ๊งอิ๊งนะ พี่จะแถลงข่าวบอกว่าโอเคนะคะดิฉันพยายามแล้วนะ ดิฉันพยายามคุยดีๆแล้วนะดิฉันพยายามใช้แท็กติกที่ให้ฮวนเซนเข้าใจนะว่าฉันไม่เป็นศัตรูกับเขานะ แต่เมื่อไอหมาสัตว์ตัวนี้ขอใช้คำแรงเลยนะ มันหักหลังคนไทยได้ขนาดนี้มันทำให้คนไทยกูก็ไม่ยอมมึงแล้วนะ
อืม
งั้นพรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้าให้มันรู้กันเลย ว่าคนเขมรเนี่ยคือดูอย่างอิสราเอลกับอิหร่านวันนี้นะ
อืม ครับ
อิสราเอลเนี่ยเขาชัดเจนนะ เขาเข้าไปบุกอิหร่านเนี่ยเพราะเขาอยากให้คนในอิหร่านเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มรัฐบาลอิหร่านเลย วันนี้ประเทศไทยเนี่ยควรจะชวนคนเขมรแล้ว เราเปิดโอกาสให้คนเขมรเนี่ยล้มรัฐบาลที่ทำร้ายคุณมา40 ปีได้แล้วนะประเทศไทยเราสนับสนุนเต็มที่ให้ฮวนเซนไม่อยู่ตำแหน่งนี้แล้วเมื่อตอนนี้ที่ฮวนเซนกำลังทำกับอุ้งอิงอยู่ที่กำลังสนับสนุนคนไทยเนี่ย ลุกขึ้นมาแล้วไม่ให้อุ้งอิงอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว
ชอบความคิดของพี่ทอมมากเลยนะครับคือจริงๆวันนี้เนี่ยเราจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ลุกให้คนกัมพูชาเนี่ยตาสว่างแล้วก็ล้มอำนาจฮุนเซนที่ครอบครอง 40 ปีทำให้กัมพูชายากจนเหมือนเดิม
คือวันนี้ฮวนเซนเนี่ย กำลังพยายาม กระตุ้นให้คนไทยเนี่ย ล้มรัฐบาลเรา ทำไมเราไม่คิดกลับอ่ะคุณนุ้ยใช้โอกาสเนี้ยกระตุ้นคนเขมรเลยให้คนเขมรรู้ว่า40 ปีคุณจนแค่ไหนคุณเซนรวยแค่ไหนใช่ไหม40 ปีประเทศคุณไม่เจริญเลยงั้นประเทศไทยวันนี้ทำเหมือนอิสราเอลเลยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างให้ฮวนเซนตกจากเก้าอี้นี้ได้โชว์กึ๋นของคนไทยงั้นอย่าให้ฮวนเซนชนะในการที่เราจะขับไล่นายกออกเพราะเรื่องนี้เดี๋ยวเสร็จเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาช่วยขับไล่นายกออกเพราะเรื่องอื่นไม่มีปัญหา นะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องไม่มีวุฒิภาวะไม่เถียงแต่เรื่องนี้ถ้าเมื่อไหร่ เราโจมตีนายก คนที่ชนะคือฮวนเซน
อืมรู้ว่าพี่ทำเวลาน้อยพี่ทอมถามนิดนึงตอนนี้คุณทักษิณจะรู้สึกยังไงฮะเมื่อคลิปเสียงที่ออกมาวันนี้เนี่ยเป็นฝีมือคุณเซนแน่นอนนะฮะช่วยทายใจคุณทักษิณหน่อยเลยฮะ
คือพี่ไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนดีพอนะ แต่ฐานะพี่เป็นพ่อก็แล้วกันนะ
ครับ ครับ
ถ้าคนมาทำกับลูกสาวพี่อย่างนี้นะพี่ไปกระทืบแม่งเลยอ่ะ มึงทำกับใครมึงไม่ทำมึงไปทำกับลูกสาวกูพี่กระทืบเลย พี่ต้องบอกอุ้งตลอดไงไม่มีใครไปนะซื้อตั๋วเครื่องบินในพี่ไปเองเลย
อืม พี่จะไปทำอะไร
ไปกระทืบแม่ง
คุณฮุนเซนเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาทำอย่างนี้เนี่ยมันคือการดิ้นเหมือนแบบเหมือนหมาใกล้ตายไหมฮะพี่ทอม
ไม่เขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อให้ประชาชนเขาเห็นไงว่าเขาได้ทุกอย่างที่ฮวนเซนทำเนี่ย ก็เพื่อให้ประชาชนเขาเนี่ยรักชาติเขาขึ้นมาเขาเก่งไง เข้าใจไหม ก็เราก็ควรใช้คนไทยรักชาติมั่งแล้วรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงวันนี้ อุ๊งอิ๊งเป็นศัตรูเรื่องปากท้องประชาชนอุ๊งอิ๊งเป็นศัตรูเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้แต่อุ๊งอิ๊งเนี่ยอย่าเพิ่งให้เป็นศัตรูของเราเกี่ยวกับฮวนเซนศัตรูที่แท้จริงคือฮวนเซน อย่าหลงคนไทยอย่าหลง ด้านนายกเขาผิดพลาดได้แต่คนไทยไม่ควรจะผิดพลาดในการที่ไปหลงกลฮวนเซน เขากำลังจะควรเซนกำลังจะเปลี่ยนรัฐบาลเราอยู่นะเราจะยอมไหมทำไมเราไม่คิดกลับอ่ะคุณนุ้งอิงครับ ประกาศเลยพรุ่งนี้กูจะเปลี่ยนรัฐบาลมึงฮุนเซน คอยดูดิคนเขมรไม่มีละครไทยดูนะเดี๋ยวก็ชิบหายแล้ว
แต่วันนี้เนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดคนไทยหลายๆคนเขายังไม่เชื่อฮะเขายังไม่เชื่อความคิดของพี่ทอมและเขาบอกว่าเขาต้องการให้คุณ แพทองธารลาออกฮะ
ก็ดี
เพื่อเป็นการรับผิดชอบคำพูด พี่ทอมคิดยังไงฮะ
ควรเซนเขาจะส่งจดหมายขอบคุณไปทุกคนเลยที่คิดอย่างนี้พี่ว่าพี่อยากให้คนไทยรักชาติมากกว่าเกลียดอุ๊งอิ๊งอ่ะ
รักชาติปกเกตองอิงโอเค โอเค
รักศักดิ์ศรีชาติรักชาติรักอธิปไตยของประเทศไทยมากกว่าเกลียดอุ๊งอิ๊งทำกันสักแป๊บหนึ่งได้ไหมแล้วถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ทำอย่างที่เราแนะนำนะ เดี๋ยวพี่เป็นคนแรกที่ไปยืนหน้า บ้านของอุ๊งอิ๊งเลยว่าออกไปเถอะเพราะคุณทำไม่ได้เขาเปิดโอกาสให้คุณอัดกลับแล้วอะถ้าคุณยังจะแง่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 อยู่ก็พอกันทีให้โอกาสอุ๊งอิ๊งดอกอัดกลับสิ
โอเค
ถ้าไม่อัดกลับเดี๋ยวพี่กับน้องไปกัน
อ่ะ ครับอ้าวรู้ว่าพี่ทอมเวลาน้อย ฝากมาถึงอุ้งอิงครับจากพี่ทอมเครือโสภณให้คุณอุ้งอิงทำอะไรบ้างครับ
ใช้โอกาสใช้วิกฤตเป็นโอกาส คนไทยรอ action ของนายกอยู่ ไม่มีใครเถียงแล้วถ้านายกจะปิดด่านไม่มีใครเถียงแล้วถ้านายกจะไม่ให้สินค้าไทยเข้าไปไม่มีใครเถียงแล้วถ้านายกจะเอาปืนทุกกระบอกยิงไปทางเขมรไม่มีใครเถียงแล้วครับทำก็แล้วกันอย่าให้ไอ้หมาบ้าเนี่ยมันชนะพี่รับไม่ได้
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทอมเครือโสภณนะครับขอบคุณนะครับที่ให้ความคิดกับคนไทยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีครับคุณเกียรติครับคุณเกียรติครับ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 สวัสดี
ครับก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างของคุณทอมเครือโสภณนะครับที่บอกว่าให้คนไทยเนี่ยอย่าเพิ่งทะเลาะหรือโกรธเกลียดคุณ แพทองธารนะครับตอนนี้เราไปลุมถล่มที่คุณฮุนเซนก่อนดีกว่าและที่สำคัญคือเรามาช่วยปลุกคนกัมพูชาให้ตื่นจากการครอบงำของฮุนเซนให้คนกัมพูชาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการทำลายและกำจัดระบอบฮุนเซนให้ออกมาจากประเทศกัมพูชาและช่วยๆกันนะครับระดมกำลังกันให้คนกัมพูชาตื่นสักทีนะครับและหลังจากนั้นส่วนคุณแพทองธารก็ ให้เวลาคุณแพทองธารได้พิสูจน์นะครับว่าคุณแพทองธารเนี่ยตกลงคุณแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือคุณนาแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และคุณ ทอมก็ได้แนะนำคุณแพทองธารแล้วนะครับว่าวันนี้คุณแพทองธารกำลังเจอวิกฤตศรัทธาจากคนไทยทั่วทั้งประเทศคุณแพทองธารจะพลิกวิกฤตอันนี้ ให้เป็นโอกาสที่คุณแพทองธารจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของคนไทยอย่างสมภาคภูมิหรือไม่ คุณแพทองธารเลือกเองนะครับวันนี้ มาถึงทางแยกแล้วนะครับว่าคุณแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่คนไทยชอบหรือเป็นนายกรัฐมนตรีที่คนไทยเกลียด เลือกเองนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลู่ลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ หญิงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน